สวัสดีค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้ก็มาติดตามสำหรับ การสร้างบ้านนะคะของช่างนะคะที่ รับทำบ้านให้นะคะ ก็ทำถือว่าเร็วนะคะ ขึ้นโครงหลังคานะคะ ตอนนี้ขึ้นโครงหลังคาแล้ว เนี่ย สวยงามเลยทีเดียวนะคะ หลังเล็กๆนะคะ หลังไม่ใหญ่นะคะ ความฝันอยากมีบ้านนะคะ เราอยากมีบ้านที่สวยงาม เราอยากมีบ้านที่อบอุ่นนะคะ ก็ได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ในเวลานี้นะคะ สวยมาก คือชอบมาก ถูกใจมากเลย ขอบคุณช่างมากมายนะคะ เนี่ย คุณตาทำให้สวยงาม
ครับ สวัสดีตอนเช้า วันนี้ วันที่ 10 ซึ่งได้เริ่มงานจากวันที่ 4 มกรา ตอนนี้เริ่มงานมาได้แล้ว 7 วัน ที่เห็นนี่ก็เพิ่ง มุงหลังคาเสร็จ มุงหลังคาเสร็จ เมื่อวานนี้ ทีนี้ก็เทพื้นด้วย เทพื้นด้วย เทพื้นเสร็จ อันนี้คือโครงหลังคา มุงเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็จะเท พื้น รอบนอก เทพื้นรอบนอก ช่างกำลังทำงาน มีอยู่ 4 คน ครับ อันนี้ก็เป็นหลังคาที่เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ช่างกำลัง ทำงานเทพื้นรอบนอก บ้าน ก็ ไม่มีอะไรก็ต้องทำงานต่อไปเดี๋ยวนี้เพิ่งได้ประมาณ 30% ครับผม